คนเยอะไหมร้านดอกเดียว ฝุ่นเยอะเลยเหรอลุง ฝุ่นเยอะ
พามากินไอติมจังหน่อย
ดีหรอกที่เขามาขี่มอเตอร์ไซค์ไอ้ขี่รถยนต์
วันนี้
ไม่งั้นผมขี่ได้ไง ปวดหัวเนาะนิดเดียว เท่าไหร่ครับ 40 บาทครับอะไร20
เมมผม
บาท โอ้โหเบิร์ดเนี้ย
สวัสดีเพื่อนๆครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่จุดชมวิวเขาพังเหย ตรงนี้ก็จะเป็นรอยต่ออำเภอเทพสถิตกับอำเภอภักดีชุมพลนะครับ มาพาไปชมวิวกันมาเนี่ย
ถูกต้อง
ไปชมวิว
ชมไปแล้ว
เอาเหรอ
เราจะเพิ่มเป็นเรื่องเราอ่ะ
เอา นี่ครับผม จุดชมวิวมาแล้ว เข้าใช้บริการได้ครั้งละไม่เกิน7 คนอ๋อนี่มา3แล้วเนี่ยเราอีก2ก็เป็น5แล้ว <laughs> นี่ครับผม จุดชมวิวมาแล้วจ้า โอ้ยเป็นไงสวยไหมทุกคน นี่ครับทัศนียภาพเทือกเขาพังเหย ก็พาไปชมจุดชมวิวมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็บ่าย 3แล้วเดี๋ยวก็แยกย้ายกันดีกว่านะเรา
เอาได้ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวรอบหน้ามาเจอกันว่ากันใหม่
ได้ไม่มีปัญหา
ขับรถดีๆแล้วกลับบ้าน
กลับบ้าน4 โมงเย็นนี้น่าจะถึง
ถึงบ้านนี่ก็จะ3 โมงแล้วนะ <laughs>
เฮ้ยผมไม่ได้ดูเวลาเลย
บ่าย 3แล้วเนี่ย
เฮ้ยแล้วสายตรงบ้านผมอะตรง ก็ตรง
โอ้อย่างน้อยๆก็ประมาณ2 ชั่วโมงเหรอ
ตีไป2 ชั่วโมงครึ่งเอา3 ชั่วโมงก็ได้5 โมงเย็น6ไม่เกิน6หรอก
ใช่ ประมาณนี้นะครับผมแยกย้ายกับ อาจารย์โอมเรียบร้อยแล้วนะครับ ชื่อช่องอะไรนะ
แบกหำนำเที่ยว
อ๋อแบกหำนำเที่ยวกดได้ที่ไหนบ้างเนี่ย
นี่ไงเฟซผมไง
เฟซแล้วก็มีอะไร YouTube มีไหม
YouTube ยังไม่มีเลยช่วงนี้เพราะว่า YouTube ได้ตังค์น้อยก็เลยไปเล่น TikTok แล้ว
อ๋อ แบกหำนำเที่ยว
แบกหำนำเที่ยว
อ๋อพิมพ์ใน Facebook ได้ขึ้นเลย
พิมพ์ขึ้นเลย
อืมโอเค
นี่ฮะ ขอบคุณพี่เชษแล้วก็แฟนพี่เชษด้วยนะครับที่ให้ผมมาแจมร่วมสนุกตรงนี้ด้วย ก็คือผมอยู่ตั้งแต่ต้นจังหวัดอยู่คอนสารแล้วก็ลงมาข้างล่าง แน่ ลูกพี่สุดยอดมากนะฮะทั้งสองท่านขอบคุณมากเลยนะฮะ
ครับผม
ยับปู ผมจะไปลงด้วย
อืมโอเคนะผมไปแล้วนะ
ได้โอเคขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับ